นี่ถ่ายยัง
มื่อนี่มื่อนี่นะ
อุ้ย อุ้ยหล่อมากพี่เก่ง
มื่อนี่เขาแบบว่าลีลาเขาโพสต์ลงเพจนะ
ไม่บอรออีหลี
ใคร
ทำไงนะ
ถ้ายังไง เธอไงเอาเธอยังไม่เห็นรูปตัวเองเหรอ
เพลงอะไรวะ อย่าง
นี่ อยู่ในเพจไง
เน่
เอ้ย นี่รูปเธอนี่
พ่อเสร็จยัง
รูปเธอต้องหลายรูป
ตอนร้องเหรอ
เออตอนร้องเพลงแต่ว่า
บึง
ของเมื่อวาน
อีแม่ละเฮ็ด
ของวันนี้ เดี๋ยว
ไปหาถ่ายคลิปก่อน
วันนี้เพลง
ยังไม่ได้ถ่ายเลยอะ ถ่ายได้ไหม
ได้ ว่าไงครับผมมันจะไม่ออกง่ายหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ช่างแต่งหน้าของเราวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่นุกเกอร์นะคะ แล้วก็พี่เก่ง
ขอบคุณครับ ไปไหน
แม่เป็นยังนะ
แม่เปียแล้วแม่เมีย
ไปแล้ว มีอะไรจะบอกไหมคะ มีอะไรจะบอกในแชทไหม
ฮะ
เอาใช้เคสแบบเดียวกันไหม
ต้องในแชทเท่านั้นเลย
นั่นปะค่ะ
แมนซื้อเคสอันนี้จะมาใช้
อันนี้อายยังหนูคือบ่เคยเห็นน่ะ
นะ มาใหม่ไงน้องตอง
เอาเราก็เห็นกันไงปีที่แล้วไง
ไม่เห็นไม่เห็น
จำไม่ได้หรอ
อายุวงหนึ่งบ่
เมนเคยอยู่วงหนึ่งปีที่แล้ว
นี่ แม่ฮักมาจากปอยเปตเอานี่มาให้ฉัน
อีหลีบ่ อีหลีบ่อ้าย
<laughs> แม่ฮักมาจากปอยเปต บักพร้าว
พี่ออร์แกน สวัสดีค่ะ พ่อหนูสวัสดีค่ะ อีพ่อยังแต่หนูซีได้เช็ค
โอ้ยน่าจะกินไงเลย
โน้ตบุ๊กพ่อพังใช่ไหมคะ
คนเอาขึ้นไปแล้วครับโน้ตบุ๊กเพิ่น
โน้ตบุ๊กอีพ่อพังค่ะก็เลย อันนี้บ่ได้ไปหาปินบ่ได้เดี๋ยวมื้ออื่นหนูปินมาให้เด้อค่ะพ่อ
น้องฮักแพงยังไม่กลับหรอ
ขอบคุณค่ะ หนูถ่ายคลิปเล่นเพราะว่าหนูไม่ได้ถ่ายหลายวันแล้ว วันนี้ให้พี่นุกเกอร์มาเป็นดาราช่องนะคะ
ได้โอเค มาสัมภาษณ์ได้นะครับนี่สัมภาษณ์ได้เลยนี่
พ่อแม่เข้ามา สัมภาษณ์เลย
พระเอกกัน
เอาภาษาอะไรดีครับ
โอเคงั้นหนูจะสัมภาษณ์นะ พี่นุกเกอร์กับพี่เก่งเป็นอะไรกันคะ
ฮะ
เอาภาษาศัพท์
<laughs>
<laughs>
เป็นเล่นปูน
พี่นุกเกอร์เคยบอกหนูตั้งแต่มือเขาสอนว่า
ฮะ
เป็นพี่น้องกันแบบ
เป็นฝาแฝดนะ ก็
เพราะว่าเกิดเมื่อเดียวกันนั่นปะคะ
ใช่นี่ไงดูได้เลย
ไม่อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมคะ
จริงๆนี่ไงดูได้เลยบัตรประชาชน
ใช่ มีบัตรประชาชน
ไม่เอาไม่ดู
ให้ดูได้เนี่ย
เดี๋ยวหนูดูเอง
ให้ฮักแพงดู
8 พฤษภา 8 พฤษภา
เพื่อนเกิดพร้อมกันค่ะพ่อแม่
ใช่ เป็นแฝด
เป็นฝาแฝดกัน
เพราะว่านี่เขาเรียกว่าคู่ชีวิตจริง
อืม
คู่ชีวิตแบบ
ปุ๊บมือเลิก
อันทักนั้นเป็นอย่างน้อยจ้า
ปุ๊บมือเลิกจบ
มันไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังไงเพราะว่าเราเปิดเผยอยู่แล้ว
อันนี้เป็นเลสเบี้ยน
อ๋อ หนูไปแล้วหนูไปกันเด้อ
เลส
ขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณพี่นุก
อันนี้เป็นคู่เลสเบี้ยน
บ๊ายบายครับ
เกอร์กับพี่เก่งนะคะที่แต่งหน้าทำผมให้หนูบ๊ายบาย
โอเค แรงดี
รถออกแล้วเร็ว
เจอกันครับ
ไปแล้วพ่อไปก่อนเลย
เอา สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณพ่อ อันนี้พ่อกับแม่ของพี่กองนะคะ ครับ
มันอยู่ไกล
เดินทางปลอดภัยค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ
แกเอาปิดคลิปให้เราหน่อยดี
วันนี้หนูขอให้พี่ๆมาเป็นดาราช่องนะ เพราะว่า
เอ้ย
ไม่มีคนถ่ายให้หนู
ขอมีมีได้ไหม
หนามคือเหมือนเอเลี่ยนเนี่ยเอื่อย
แกปิดคลิปให้เราหน่อย ปิดคลิปให้เขาหน่อย
หนักเอเลียน
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่ตรังศิรวิทย์ลำเพลิน Official นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องเล็กๆฮักแพงนะเพลิน
โอ้ยอย่าว่าเล็กเถอะ
อย่าว่าเล็กๆเขาสู่ผู้ติดตาม
Official ยอดคนติดตามอายสิหลายกว่าหนูแล้ว
บอแล้ว
เรามาดูแบบร่องรอยที่เราทำไว้นะคะ
เออจุดหนาว
มีค่านะคะ
มีค่า
นี่ต้องมีค่าดองไหมนี่พี่ดิ
ค่า
ข้ารักเอง
วมีค่าดอง
ข้ารักเองข้ารักเอง
ต้องมีค่าดอง ว้าย บายบายเดินทางปลอดภัยนะคะ
ไปเหรอ
ป่ะเขาก็สิเดินทางต่อ นี่มาแล้ว อีแม่เลี้ยวหาแล้ว
มีต่างปลาดิมันต้องมีหมูไปนี่
พี่เดชเขาจะไปทำจำเขา ทำหมดเดียวกัน
พักใส่
เขาต้องหาก่อน บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมือไหม
ไปยังทางหลวงชนบทฉะเชิงเทรา
บ่รู้หนูยังใส่แว่นตาคือก่อน
ข้างไหนวะ ไปข้างไหนข้างไหน โมเมียนนี่
เอาเพิ่งคือตรงไปจังสันพอ ผู้นาทางคนที่เขาขอมาไหม
บ่มีหลงคัน ตามต้องมาใส่เด้อ
พี่นุกเกอร์แต่งหน้าแบบสะอาดมาก ขอบคุณนะคะ แล้วก็พี่ตังเป็นคนทำผม เป็นคนยุมผมให้ แบบเฮ็ด2 นาทีก็แล้ว ถ่ายมันครบ8 นาทีก่อนจะตัดคลิป
เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามีก๋วยเตี๋ยว
เอาพ่อ
เราบ่เห็น
กองอีหยัง
เอาไปหนารถเวลากระเป๋านะ
บ่แม่นเป็นกองอีหยังกับ
เอากระเป๋าผู้ใด
อิหยัง
กระเป๋าดำ
ของแพง แต่ว่าอันนี้กองอีหยัง มื้อนี้นะคะ อยู่อันอิหยังเกาะคลองหลวงบ่แม่ บ่พ่อ
จากปทุมธานี
อยู่คลองหลวงนะคะ ปทุมธานี พ่อพ่อแม่ FC กรุงเทพ อย่าลืมมาหาเด้อค่ะ เฮามากรุงเทพดู๋อยู่ เพราะว่า เป็นวงใหม่ ด้วย ซื้ออันนี้ไว้ก็สิได้ใส่นอนคือได้บุ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบท ฉะเชิงเทรา 4022 ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท ฉะเชิงเทรา
เซเว่นที่เรามาตัวนี้
อืม
4022 อีก 13 กิโลเมตร
เรียงราย น้ำตา ไหล สุดหัวใจยังอยู่
เบิ่งนะคะ ปลายทาง 195 กิโลเมตร
อีพ่อยังบ่ทันได้นอน ไหวบ่น้อ บ่ไหวก็จอดนอนค่ะ มีขี้มูกเนาะ เอ้า ทรงคือสิได้ปิดคลิปนี่ล่ะค่ะ มันครบ8แล้วถ่ายมันครบ8ซื่อๆที่จริงหนูลงไปถ่ายเล่นซื่อๆเพราะว่าบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวช่องมันจะเงียบ เดี๋ยววิวมันจะไม่ขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย